วันนี้นะคะก็อยู่กับหนูนาอีกแล้วนะคะวันนี้หนูนาก็อยู่กันที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะ นี่เลยนะจ๊ะที่เห็นรถโล่งๆแบบนี้นะก็ขายดีจัดจ้ะนะคะวันนี้ก็ปล่อยรัวๆเลยนะ ช่วงเช้าของเราก็ปล่อยไป 5 คันนะคะ ปล่อยไป 5 คันเต็มๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะคะสภาพดีนะคะ ร้านของเราก็อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ร้านของเราก็อยู่ที่ขอนแก่นเนาะอยู่สามเหลี่ยมออโต้นั่นเองนะคะ อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ สภาพดีนะคะ และที่สำคัญรับประกันเนาะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และก็กลับไม้นะคะ แนะนำได้เลยเนาะมาดูรถของเราได้เลยนะคะ อยู่ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะคะมีรถไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะ มีให้เลือกมากกว่า 200-300 คันกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ 7 ที่นั่ง SUV รถตรงรถตู้นะ มีหมดฮุนไดเอาผาดนะคะ H1 นะมีให้เลือกจุกๆไปเลยจ้ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูรถนะ ตอนนี้หนูนาขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นกันก่อน เรียนแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์10แบงค์10แบบไหนนะคะ แบงค์10แบบนี้เลยค่ะลูกค้า แบงค์10 1ใบนะคะ มีมูลค่า 100,000 บาทนะคะ สามารถเอามาแลกเป็นส่วนลดในการออกรถได้เลย 100,000 บาท แบงค์10แบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่จำกัดปี ไม่จำกัดพศ ไม่จำกัดเลขนะ ว่าจะต้องเป็นปีไหนเลขอะไรนะคะ ขอแค่เป็นธนบัตรแบงค์10แบบนี้เลยนะคะ เอามาแลกเป็นส่วนลดในการออกรถได้เลย 100,000 บาท สมมุติว่ารถราคา 500,000 นะคะ ปกติลูกค้าจะเป็นหนี้ 500,000 เนาะ เอาแบงค์10มาให้หนูนะ1ใบแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะหนูนาก็จะพาไปชมรถเก๋งกันก่อนเนาะ โกดังรถเก๋งนะ บอกได้เลยนะที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรถแค่เพียงแค่ตัวโชว์เฉยๆ ใครอยากได้รุ่นไหนนะคะ อยากได้แบบไหน อยากได้สีอะไรนะคะ อยากได้ค่างวดเท่าไหร่ หรืออยากปรึกษา อะไรก็ตามนะ เกี่ยวกับในส่วนของการขอสินเชื่อในการออกรถนะคะ ก็สามารถนะคะ แอดบ้านเขียวหนูนามาได้เลย แอด 1 3 ตัวและก็ A 1 ตัวนะคะ 111A นะคะ หรือสามารถโทรหาหนูนาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะ 0629070066 นะคะ คันนี้นะมาด้านะคะมาด้าตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะคะ ผ่อนเบาๆก็งวดเพียงแค่ 3-4 พันตลอดสัญญา ไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ คันนี้ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และก็กลับใหม่มาด้านะคะจะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะคันนี้สเกิร์ตรอบคันโลโก้มาด้าสวยๆนะคะไฟตาแบบโปรเจคเตอร์โคตรสุดโคตรสวยล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มมาให้เป็นที่เรียบร้อยคันนี้นะคะค่าตัวของน้องเขาอยู่ 300,000 กว่าบาทแต่อย่างที่บอกเนาะนะคะ 300,000 กว่าบาทวันนี้ถ้าลูกค้ามีแบงค์10มาให้หนูนะ1ใบแบบนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์สวยๆเลยนะคะ ไปดูภายในกันบ้างนะว่างวด 4,000 จะสวยขนาดไหนนะ คันนี้นะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะคะ เล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันนะ เป็นเครื่อง 1.5 เบาะผ้านุ่มนั่งสบายนะคะ พวงมาลัยมาพร้อมกับ multifunction นะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย มาด้านะคะแบงค์10 1ใบเหลือเพียงแค่ 200,000 ผ่อนค่างวดนะคะ ก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะสำหรับคันแรก อ่ะคันต่อไปนะคะ อยากได้ไม่อยากได้มาด้านะนี่เลยจ้ะคันต่อไปนี่เองนะคะ Toyota Yaris นะคะหนูนะมีทุกสีเลยนะสำหรับ Toyota Yaris ไม่ว่าจะเป็นขาวดำเทาแดงขาวดำเทาแดงอยากได้แบบไหนอยากได้รุ่นไหนก็สามารถเรียนแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะแบงค์10ออกรถได้ทุกคันทุกใบนะคะคันนี้นะคะปี 2023 ปี 2023 นะคะค่าตัวของน้องเขานะออกใหม่ป้ายแดงประมาณ 600,000 กว่าบาทค่าตัวของน้องเขา 500,000 กว่าบาทวันนี้ไม่ขาย 500,000 กว่าบาทวันนี้ไม่ขายนะคะเอาแบงค์10มาให้หนูนะ1ใบแบบนี้ไม่จำกัดปีไม่จำกัดพศไม่จำกัดเลขว่าจะต้องเป็นเลขอะไรนะคะคันนี้เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าและที่สำคัญรับประกันจุกๆไปเลยนะคะจากศูนย์มีบริการนะคะ warranty ศูนย์อีก4ปีเต็มๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะคันนี้เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทค่างวดประมาณ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะคันนี้เป็นรถ Toyota Yaris นะคะ5ประตูสวยๆเลยนะคะครีบฉลามติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะคิ้วกันสาดก็ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหโคตรใหม่ โคตรใหม่นะและที่สำคัญเลขไมล์ 13,000 โลค่ะลูกค้าคะนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 13,000 โลเท่านั้นนะคะอ่ะถ้าเกิดใครไม่ชอบ Toyota เปลี่ยนแบรนด์กันบ้าง Honda Jazz ตัวนี้เป็นตัว RS เลยนะคะ Honda Jazz RS นะคะสีดำดุๆสวยๆนะคะ Honda Jazz เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะขวัญใจวัยรุ่นนะคะตัวนี้เป็นตัว RS นะคะสเกิร์ตแต่งให้รอบคันสวยๆเลยนะคะและที่สำคัญล้อแม็กนะคะล้อแม็กก็คือแม็กติดกับรถมาเลยนะคันนี้นะคะออกใหม่ป้ายแดงประมาณเกือบ 7-8 แสนนะแต่วันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นผ่อนตลอดอายุสัญญาประมาณ 8-9 พันตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนและที่สำคัญนะคะเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะคันนี้เป็นรถ5ประตูนะคะเหมาะมากนะสำหรับวัยรุ่นทั้งหลายนะขึ้นชื่อว่า Honda Jazz นี่ขวัญใจวัยรุ่นนี่ก็เหมาะกับวัยรุ่นนะเพราะว่าภายในของเขานะเบาะหลังนะคะสามารถพับได้เลยนะพับได้เลยสามารถเวลาที่แบบเอ้ยไปเที่ยวนะคะเขาค้อหน้าหนาวนะคะพับเบาะปุ๊บนอนด้านหลังรถได้เลยไม่ต้องไปเสียตังเช่าโรงแรมนะคะและที่สำคัญนี่เลยเป็นรถ5ประตูรับประกันนะเยี่ยงป้ายแดง3ปี 30,000 โลจุกๆไปเลยออกรถเพียงแค่10บาทเท่านั้นจบต่อไปนะ Suzuki Swift ปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลค่ะพี่ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูนะคะคันนี้เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทค่างวดประมาณ 6-7 พันตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนจะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนสเกิร์ตรอบคันนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะเป็นล้อกระทะเนาะถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวนะแต่งให้ถ้าใครไม่ชอบแต่งให้นะแต่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ว่านั้นหนูนานะดูไลฟ์สดหนูนาดูคลิปหนูนานะคะถึงจะแต่งให้นะไม่งั้นไม่แต่งให้นะ คันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาท 400,000 กว่าบาทโอ้โหโคตรสวยโคตรสุดเบาะ ผ้านุ่มนั่งสบายพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้และที่สำคัญนี่เลยจ้ะหน้าจอสัมผัสนะคะกว้างๆใหญ่ๆไปเลยโอ้โหสวยนะ สวยนะอ่ะไปดูบั้นท้ายของน้องเขากันหน่อยนี่นะคะ Suzuki Swift นะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับท่อคู่สวยๆไปเลยนะสเกิร์ตรอบคันเป็นรถ5ประตูนะคะไปไหนมาไหนสะดวกสบายหาที่จอดง่ายเนาะเล็กกระทัดรัดนะคะภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะสำหรับสวีฟคันนี้จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้แต่สวยนะผ่อนงวด 6-7 พันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะเครดิตดีอาชีพชัดเจนออกรถเพียงแค่10 บาทค่ะลูกค้าค่ะนะคะออกรถเพียงแค่10 บาทเท่านั้นอ่ะต่อไปนะคะเมื่อสักครู่พาไปชม Honda Jazz สีดำละ ไม่มีแค่สีดำนะสีขาวนู่นนะก็มีคันนี้สเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยเหลือ 400,000 กว่าบาทค่างวด 6-7 พันเช่นกันเอาแบงค์10มาให้หนูนาน1ใบ ไปกันต่อไปกันต่อนะคะยาวๆยาวๆกันไปนะคะยาริสนะคะรถใหม่ป้ายแดงนะคะป้ายแดงต้องรอของประมาณ 2-3 เดือนนะคะแต่วันนี้ถ้าเกิดลูกค้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของผ่านปุ๊บรับรถได้เลยออกรถเพียงแค่10 บาทป้ายแดงต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะแต่วันนี้ออกรถกับหนูนา10 บาทจบๆหรือคันนี้อ่ะคันนี้แบบเดิมๆนะคันนี้เดิมๆนะแต่คันนี้นะแต่งหนักจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยสเกิร์ตลงมาให้รอบคันสวยๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะ Honda Jazz นี่ก็เช่นกันนะคะสีดำดุๆนะคะล้อแม็กแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยออกรถเพียงแค่10 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคันนี้หนูนะอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ Honda City นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 แต่เป็นเทอร์โบ 1.0 แต่เป็นเทอร์โบโดยปกติแล้วนะคะ Honda City นะเริ่มต้นก็จะเป็นเครื่อง 1.5 เนาะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะแต่คันนี้ตัวใหม่ล่าสุดและที่สำคัญเป็น RS ด้วยออกใหม่ป้ายแดงนะคะ 7-8 แสนต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่น ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะแต่วันนี้นะคะเรามีของให้แล้วนะคะและที่สำคัญรับประกันเยี่ยงป้ายแดงเลยไม่ต้อง ดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะแต่วันนี้ออกรถเพียงแค่10 บาทเท่านั้นออกง่ายได้จริงได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะง่ายๆเลยนะคะไปที่อื่นไม่ผ่านมาหาหนูนาก่อนไปไหนไม่ผ่านมาหาหนูนาก่อนนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะคันนี้ Honda City 1.0 เทอร์โบบอกได้เลยว่าโคตรประหยัดน้ำมัน เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆ และที่สำคัญสไตล์นะ หรือทรงของเขาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ 25 กิโลต่อ 1 ลิตร เติมน้ำมัน 1,000 ขับได้เกือบ 800 โลนะสำหรับคันนี้นะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างว่าจะสวยงามค่ะ โอ้โห โคตรสวยโคตรสุด ออกใหม่ป้ายแดงอย่างที่บอกนะ 7-8 แสน แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 500,000 ค่ะ ลูกค้าจ๋า เอา RS ไปขับ อย่างที่บอกเนาะ ไปออกใหม่พี่อาจจะได้ตัวโลนะในราคา 500,000 แต่วันนี้พี่มาหาหนูนานะคะ เอาตัวท็อปไปขับ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นกิโลจ้ะ เลขไมล์หลักหมื่นกิโล รับประกันไปเลย 3 ปีนะคะ30,000 โลจุกๆนะพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอสัมผัสสวยๆเลย push start เออหุยคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะนะคะ ออกใหม่ป้ายแดงพี่ต้องดาวน์เป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นแต่วันนี้ออกรถกับหนูนา10 บาทจบและที่สำคัญได้รถแบบเยี่ยงป้ายแดงค่ะพี่จ๋านะคะ เป็นตัว RS Honda City RS นะ ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นออกรถ 10 บาทจบนะคะ นี่ ด้านหลังของเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมาก ๆ เลย เอาไง เอาไงนะคะ วันนี้นะคะหนูนาก็นำรถนะคะมาให้ลูกค้าชมประมาณนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รถรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ อยากได้สีไหนอยากได้แบบไหนสอบถามรายละเอียดนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาหนูนาได้เลยนะคะ 0629070066 หรือแอดบ้านเขียวหนูนาได้เลย at 1 3ตัวแล้วก็ A 1ตัวหนูนาสามเหลี่ยมออโต้วันนี้หนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวหนูนาจะพาไปดูรถกระบะ เอาใจรถกระบะกันบ้างนะคะฝากลูกค้าติดตามชมนะคะคลิปหนูนาด้วยนะคะ ก็จะลงเรื่อยๆ ลงทุกวันนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวอยากได้รถรุ่นไหน หรืออยากให้หนูนาทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้หนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ